ขอโทษนะครับลุง ลุงครับ ลุงครับ
รับยาที่ช่อง3ได้เลยครับ
ลุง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 คือว่าชาชาที่9เศษ3ส่วน4อยู่ไหนครับ
<laughs> ลุงหน้ามึงอะ 9 เศษ3ส่วน4ที่นี่มัน Night City นะจะไม่มีได้ยังไงไอ้เปรต
ไม่มีอ่ะ กูโดนแกงเปล่าวะ
<coughs> ไปก่อนนะครับแม่
เชี่ยนี่มัน Night City ไม่ใช่เหรอ อีกคันเหรอเอาดีเฮ้ยแถวนี้พ่อมดเยอะเนาะ โอเค อีกคันไหมอ่ะอันแน่ จำไว้ให้เลนขวานี่พ่อมดหมดเลยนะ ได้ดี ไอ้ไหมอันแน่ ใช้ได้ใช้ได้ดีเปล่า พ่อมด พ่อมดของจริง เข้าไป เข้าไปเจอรอนแล้วก็บอกว่า อย่าห้าวนะอย่าเฉียดยาวใช่ป่ะ เข้าไป ตาค้ำหมดแล้วรอน <laughs> ร้ายกา เครียด เครียดเลยกู อย่าลืมไปสูตรนะกันชนกระจุยหมดแล้วอะดี ดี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  บังให้บังให้ไม่ต้องมาไม่ต้องมา ก็ยังจะชนกูอีก